ครับก็ขอสวัสดีไปยังท่านแอดมินกลุ่มคนรักมีดี้ รวมไปถึงท่านสมาชิกทุกๆท่านนะครับรวมไปถึงสมาชิกที่เพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมจะขออนุญาตมาแนะนำ การแกะคอร์ด จากไฟล์เพลง MP3 นะครับด้วยโปรแกรม Sonic Visualiser นะครับ ก่อนอื่นนะครับให้ไปดาวน์โหลดโปรแกรม พร้อมด้วยปลั๊กอินนะครับมาติดตั้งไว้ในเครื่องก่อนซึ่งโปรแกรมนี้เป็น โปรแกรมลักษณะ Open Source นะครับแจกฟรีนะครับ ท่านสามารถหาดาวน์โหลดค้นหาได้ที่ Google นะครับหรือว่า บนโพสต์ที่ปักหมุดที่ท่านอาจารย์เล็ก191ท่านได้ปักหมุดเอาไว้ก็น่าจะมีอยู่นะครับสำหรับโปรแกรมนี้นะครับ หลังจากติดตั้งไปแล้วนะครับ ตัวโปรแกรม จะสร้างโฟลเดอร์สำหรับใส่ปลั๊กอินเอาไว้นะครับถ้าเกิดว่าท่านใช้ Windows 32 บิตนะครับ เขาก็จะสร้าง โฟลเดอร์ที่ใส่ปลั๊กอินเอาไว้ใน Program Files นะครับแต่ว่าถ้าเกิด ท่านใช้ Windows 64 บิต ก็จะอยู่ที่ Program Files x86 นะฮะ x86 ชื่อโฟลเดอร์ VAMP นะครับ VAMP plugin นะครับ ทีนี้หลังจากที่ติดตั้งโปรแกรมแล้ว โปรแกรมได้สร้างโฟลเดอร์ให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ ลำดับถัดไปนะครับให้ท่านแตกไฟล์นะไฟล์ปลั๊กอินที่ได้ดาวน์โหลดมานะครับ แตกไฟล์แล้ว Copy เอาไปวางไว้ใน โฟลเดอร์ ที่โปรแกรมสร้างไว้นะครับก็คือ VAMP plugin ตรงนี้นะฮะ ถ้าเกิดว่า เราไม่ Copy ไฟล์ อันนี้นะนี่ไฟล์ที่จำเป็นต้องเอาไปวางไว้นะครับทั้งหมดนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ Copy ไฟล์ พวกนี้ไปนะฮะโปรแกรมมันจะแกะคอร์ดไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตลองเปิดดูก่อนนะฮะ ตอนนี้ผมยังไม่ได้ Copy มานะครับ ไฟล์ปลั๊กอินตรงที่เราจะใช้มันจะยังไม่โชว์นะครับ อย่างนี้แปลว่ายังใช้งานไม่ได้นะฮะ ทีนี้ผมจะ Copy ไฟล์ที่อยู่ในโฟลเดอร์นี้ทั้งหมดนะครับไปไว้ที่ นี่นะครับ VAMP plugin นะครับ ไปแล้วนะครับ มาแล้วนะครับตรงนี้ ทีนี้ลองเปิดโปรแกรมดูอีกทีหนึ่ง ลองดูนะครับ มาแล้วนะครับ ตัวที่เราต้องการใช้นะครับ ลำดับถัดไปนะครับ เราก็เลือกไฟล์เพลง MP3 นะครับ ในที่นี้ผมขออนุญาตแนะนำ ใช้เพลง A minor เพื่อรักนะฮะเป็น ไฟล์เพลงตัวอย่างนะครับ จริงๆ เพลงนี้ผมได้ ทำเป็น MIDI คาราโอเกะไปเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ขออนุญาตเอามา สาธิตให้ดูนะครับ หลังจากที่เรียกไฟล์เข้ามาแล้วนะครับ รอสักครู่หนึ่งปุ๊บ ก็จะ โปรแกรมก็จะโหลดไฟล์เพลงเข้ามานะครับ ตรงนี้จะเป็น รูปภาพของไฟล์เวฟนะครับ ซึ่งเราสามารถย่อขยายนะครับ เอาไว้เป็นพอเป็นจุดสังเกตก็พอนะครับว่า ตำแหน่งในการร้อง ถึงตรงไหนตรงไหนนะครับ ส่วนย่อขยายทางแนวนอนนะครับ เราก็ใช้ตรงหมายเลข3ตรงนี้นะครับหมายเลข3แล้วมาสามารถใช้ ตรงนี้นะครับ ย่อขยายได้ตามความพอใจนะครับ ลำดับถัดไปนะครับ เราจะเริ่มทำการแกะคอร์ดนะครับ เราก็เข้าไปที่ เมนูข้างบนนะครับ Transform นะครับ เลือกปลั๊กอินตัวที่เราต้องการนะครับ Chord Dino นะฮะ แล้วก็ Chord Ultimate นะฮะ ผมอ่านอย่างนี้นะไม่รู้ถูกหรือเปล่านะครับ คลิกเลยครับ คลิกโอเคครับ รอสักครู่นะครับ โปรแกรมก็จะทำการวิเคราะห์คอร์ดที่มีอยู่ในไฟล์ MP3 ให้เรานะครับ มาแล้วครับ หลังจากได้คอร์ดแล้วนะฮะ ลองทำการ play ดูนะครับ ครับปุ่มตรงนี้นะครับเป็นปุ่ม เล่นหรือหยุดนะครับ หรือว่า เราสามารถใช้ Space Bar ที่แป้นคีย์บอร์ดนะครับ เป็นตัวเล่นหรือหยุดได้เช่นกันนะครับ ทีนี้ เวลาที่เราแกะคอร์ดเนี่ยผมก็จริงๆผมไม่แน่ใจนะว่าท่านอื่นทำเหมือนผมหรือเปล่านะครับ ในส่วนของผมเนี่ย ผมจะเขียนเนื้อเพลงขึ้นมานะครับ อย่างนี้นะฮะผมจะเขียนเว้นบรรทัดเอาไว้ หลังจากนั้น เมื่อโปรแกรมแกะคอร์ดได้นะครับ ผมก็จะมาพิมพ์ใส่ นะครับ อย่างนี้นะฮะ intro ก็เป็น A minor นะครับ D minor G C นะครับแล้วก็ E A minor 7 นะครับ E A minor 7 นะครับ ตรงนี้เป็นตัว intro นะครับลองฟังดูอีกทีหนึ่ง
หยิบกีตาร์ขึ้นมาตีคอร์ดซี กีตาร์ขึ้นมาตีคอร์ดซี
ครับทีนี้ ในช่วงของเนื้อเพลงนะฮะ ก็จะมี D minor นะครับ แล้วก็ C นะครับ ก็ทำอย่างนี้ไปจนจบเพลงนะครับ เหตุที่ทำอย่างนี้นะเพราะว่าเวลาที่เราไปทำ MIDI เราจะได้ไม่งงนะฮะว่าตอนนี้เพลงถึงท่อนไหนถึงท่อนไหนนะครับทำไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะจบเพลง
เปลี่ยนคอร์ดซี
ตอนนี้เราก็โปรแกรมมันแกะคอร์ดอะไรมาให้เรานะครับพิมพ์ไปตามนั้นเลยนะครับ
ไป A minor
แล้วก็ถ้าเป็นคอร์ดไหนที่มันยากๆบางทีเราสามารถที่จะ ไปเทียบนะครับเทียบเสียงเพื่อเปลี่ยนเป็นคอร์ดอื่นๆได้นะครับ
เล่นไป เพื่อจะให้ลืมเธอรู้ไหมคืนนี้ฉันเหงา
ประมาณนี้นะครับ ก็หลังจากทำจนจบเพลงนะครับก็ เซฟนะครับ เวลาที่เราทำ MIDI เราก็จะ เปิดตรงนี้ดูนะครับว่า ท่อนที่นักร้องร้องมาถึงตรงเนี้ยมันคือคอร์ดอะไรคอร์ดอะไรนะครับก็คือ เหมือนกับทำเป็น mark นะฮะ mark เอาไว้เพื่ออะไรช่วยในการจำนะครับ ทีนี้ จริงๆแล้วโปรแกรมนี้ สิ่งที่ผมชื่นชอบอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ ตัวโปรแกรมมี ตัวอย่างเสียงของคอร์ดนะครับคอร์ดนั้นๆคอร์ดที่โปรแกรมเขาแกะออกมาได้เนี่ยเขามีตัวอย่างเสียงให้เราฟังด้วยนะครับ ถ้าเราอยากฟัง เสียงตัวอย่างคอร์ดเราก็เข้าไปที่ transform อีกครั้งหนึ่งนะฮะแล้วก็ ตัวเก่าเลยนะครับ แต่ตอนคราวนี้เราเลือก โน้ตนะฮะโน้ต representation อะไรสักอย่างนะ <laughs> ผมก็อ่านไม่ค่อยออกนะเอากดเลยนะครับ กดโอเคครับ ปกติไม่ค่อยได้อ่านนะจำเอา ไม่รู้มันเขียนว่าอะไรไม่เคยดูเลย รอสักครู่นะครับ มาแล้วนะครับ ถ้าไม่ซีเรียสกับมันแค่นี้ก็ได้แล้วนะครับมีตัวอย่างแล้วนะครับ ประมาณนี้ทีนี้ มันดูไม่ชัดนะครับ ไม่รู้ ว่ามันเปลี่ยนคอร์ด ตอนไหนอะไรยังไงก็ให้คลิกตรงนี้นะครับ เลือกมาที่ MIDI Note นะครับ เนี่ยเห็นไหมขึ้นมาแล้วตรงกลางนะครับเราจะเห็นได้ชัดเจนนะครับว่า ตำแหน่งในการเปลี่ยนคอร์ดอยู่ตำแหน่งไหนบ้างนะครับ เวอร์ชันที่ผมใช้คือเวอร์ชัน 2.3 นะครับ ต่างกันกับเวอร์ชัน 2.4 ก็ตรงที่ว่า เวอร์ชัน 2.3 จะดังแค่ตึ้ง ทีเดียวนะครับแต่ถ้าเป็นเวอร์ชัน 2.4 เนี่ย หลังจากตึ้งมันจะตึ้ง ยาวมาจนสุดคอร์ดนะครับ แต่ผมว่ามันรกหูผมก็เลยชอบเวอร์ชันนี้นะครับ ก็ลองฟังดูคอร์ดไหน ที่โปรแกรมแกะเพี้ยนเราก็จะรู้เลยนะครับว่าเอ๊ะเสียงมันไม่ใช่เราก็สามารถไปเปลี่ยนได้นะครับ ลองฟังก่อนนะครับ
หยิบกีตาร์ขึ้นมาตีคอร์ดซีเปลี่ยนคอร์ดซีไป A minor เล่นไปเพื่อจะให้ลืมเธอ รู้ไหมเออคืนนี้ฉันเหงา
ครับก็ประมาณนี้แล้วก็ ในส่วนอื่นๆนะครับก็จะเป็น เกี่ยวกับสีนะครับ สีนี่สามารถ ปรับแต่งได้แถวๆตรงนี้นะฮะตรงไหนที่มีสีมี อะไรที่มันจะทำให้เราทำงานง่ายนะครับท่านก็ลองปรับแต่งดูนะครับ อย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับลองดูว่าสีของอะไรเป็นยังไงคือสามารถปรับได้หลายๆอันนะครับหลายๆสีหลายๆอย่างนะครับ ก็ทดลองเล่นดูส่วนด้านล่างก็จะเป็นวอลลุ่มเป็นอะไรก็ลองเล่นดูนะครับ สำหรับในการ แกะคอร์ดนะครับจากไฟล์เพลง MP3 ในคลิปนี้ ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับโปรแกรมนะครับเดี๋ยวผมจะเช็คดูอีกทีนึงว่าท่านอาจารย์เล็กได้ปักหมุดเอาไว้หรือเปล่านะครับถ้าไม่มีเดี๋ยวผมจะวางไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ส่วน เรื่องอื่นๆนะครับลองศึกษาดูเอาเองนะครับ <laughs> คลิปนี้นะครับขออนุญาตจบแค่นี้ก่อนนะครับโอกาสหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ